สวัสดีครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมนี่ครับวันนี้ก็ จัดให้ครับผม คว้านปาดหลบตามสั่งนะครับผมสวยๆเงาๆเลยครับ อันนี้ก็คว้านอยู่นะครับผม คว้านเสร็จก็เดี๋ยวขัดเสื้อสูบต่อเลยนะครับ งานข้อเหวี่ยงก็ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่ส่งมาทำครับ ตอนนี้ก็ข้อลูกค้าสั่งทัวริงนะครับผมไปน่านนะครับ อาทิตย์หน้านะครับผมนี่จัดให้เลยครับ เลื่อนๆครับผมนี่ครับ สเต็ป ห้ามิลครับแล้วก็ถ่วงครับผมก้านสองจังหวะนะครับ ใส่กับหกหกครับผมจัดให้แล้วครับสั่งทำได้ครับงานข้อเหวี่ยงครับตอนนี้ ตอนนี้ก็คว้านเสร็จแล้วนะครับผม พร้อมที่จะขัดนะครับผม น่าจะได้แล้วครับไม่ต้องเอาลูกวัดครับ น่าจะพอดีเป๊ะครับ นี่ครับผมอ่าได้อยู่ครับ คว้านน้อยๆขัดเยอะๆครับจะได้หมดรอยคว้านครับ ถ้าเกิดคว้านไปเยอะนะครับ แล้วขัดน้อย ส่วนมากจะไม่ค่อยหมดรอยคว้านครับ ทำให้รถควันออกไวนะครับผมกินน้ำมันเครื่องเร็ว ผมก็เลยแก้ปัญหาครับคว้านนิดเดียว นะครับ ขัดเยอะเอาหน่อยหนึ่งครับเสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมันครับ ขอให้เสื้อมันเงาเนียนแล้วก็ลื่นพอครับจะได้ใช้งานนานๆครับ นี่ครับผมก็เข้าสู่การขัดเสื้อสูบต่อครับ วัดระยะชักก่อนครับ พอได้อยู่ครับ ต่ำไปนิดนึง อันนี้เพิ่มความตึงนะครับ เพิ่มความตึงของหัวขัดขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อที่ว่าให้มันกิน ได้เยอะนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าทำมาปอกแข็งครับ จะขัดยากหน่อยนึง ก็ใกล้ได้แล้วครับผม ยังตึงๆอยู่ครับผม สเต็ปร้อยสิบไอห้าแปดนะครับเนี่ย มีชักด้วยครับผม ขอหย่อนหย่อนกว่านี้หน่อยนึงครับ จะได้ไม่ต้องรันอินครับผม ประกอบเสร็จแซดยาวๆได้เลย น่าจะได้แล้วครับ เหลืออีกนิดนะครับ อ่า เนี่ยครับ ต้องเก็บ เก็บอีกนิดนึง ดันนี้ต้องค่อยๆไหลลงไปครับผม ถึงจะชัวร์ครับ ร้อนๆลูกสูบจะได้ไม่ติดครับ เพราะว่าเผื่อมันเบ่งความโตขึ้นด้วยครับผม เดี๋ยวครับทำเป็นเกลียวให้ด้วยครับ จะได้เท่ากันทั้งกระบอกสูบครับ หัวกลางท้ายจะได้เท่าๆกันครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วครับผม ปุ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวลองวัดหัวท้ายดูก็ได้ครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ อ่า มันจะค่อยๆไหลลงไปครับเนี่ยครับ นี่ครับผมก็ แบบนี้ไม่ต้องกลัวลูกติดเลยนะครับผมนี่ หมุนได้ครับ อ่า ก็จะพอดีนะครับ เดี๋ยวลองเอาเวอร์เนียวัดดูนะครับผม วัดหัวท้ายดูก็รู้นะครับ ว่าเท่ากันไหมครับผม อ่าอันนี้ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่ครับ ทางนี้ดีกว่านะครับอ่าได้ลงคีบเลย นะครับ เหมือนจะติดอะไรอยู่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ อ่ามุมนี้ได้ นะครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับ ห้าแปดสี่หก เห็นไหม อ่าขยันขยัน สี่ห้า เมื่อกี้ไปสี่หกได้ไงครับเนี่ย สี่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับผม ก็เนี่ยครับสี่ห้าเห็นไหมครับ อ่าหัวท้ายเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย นะครับผม แต่ลูกสูบเนี่ย นะครับไซส์ห้าสิบนะ มันต้องเป็นห้าแปดห้าศูนย์ใช่ไหมนะครับลูกสูบบางรุ่นนะครับทำมาไม่เท่ากันหรอกนะครับผมเนี่ยลูกสูบต้องเล็กกว่าห้าแปดสี่ห้ามันถึงจะเข้าได้ถ้าห้าแปดห้าศูนย์มันเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับผมนี่ ดูตรงนี้เห็นไหม อ่าเนี่ยครับประมาณเนี้ย สี่สี่สี่ห้าประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยลูกสูบก็พอดีกับปลอกสูบ มันถึงเข้ากันได้นะครับ ถ้าเกิดลูกมันห้าแปดจุดห้านะครับ ปอกมันห้าแปดสี่ห้านี่เข้ากันไม่ได้แน่ปอกเล็กกว่าลูกนะครับนี่เข้าได้เห็นไหม อ่า โดนน้ำมันเข้าไปปุ๊บนะครับฟุบลื่นเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็ อันนี้ก็จะเท่ากันหมดนะครับผมนี่หัวท้าย นะครับ อันนี้ก็จัดให้ลูกค้าครับลูกค้ารอกลับนะครับผม